สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาชิม ของกินร้านอร่อยนะครับ5ร้านของหัวหินนะฮะถือว่าเป็น ขนมตาลเชื่อมลูกตาลเชื่อมนี่ ทับทิมกรอบจ้านี่ สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาชิม ของกินร้านอร่อยนะครับ5ร้านของหัวหินนะฮะถือว่าเป็น signature เวลาเรามาหัวหินจะมีร้านหลักๆที่เวลาเรามาเที่ยวนะฮะต้องแวะกินนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ร้านแรกเลยก็แล้วกันนะครับร้านนี้เลยจ้ะ นี่ ร้านป้าปางขนมหวานนะครับซึ่งอยู่ตรง ซอยที่จะลงชายหาดเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้าไม่รู้ว่ามาตรงไหนเดี๋ยวผมจะ ทิ้งแผนที่ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันเนาะ มาจ้ะ และนี้เลยร้านขนมหวาน ร้านขนมหวานป้าปางนะฮะ เป็นร้านขนมหวานแบบว่าขนมหวานโบราณ นะครับอันนี้ขาย สามารถสั่งได้ยังครับ
เดี๋ยวรอต้องรอแป๊บนึงนะ
นะฮะ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับขนมไทยร้าน ขนมหวานบ้านป้าปาง <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นท้ายใจนะอันนี้ก็คือจะเป็นขนมตาลเชื่อมลูกตาลเชื่อมนี่ดูโอ้ย <laughs> อยู่นี่นะ ลูกตาลเชื่อมเขานิ่ม ไม่แข็งจนเกินไปอร่อยแล้วก็หวานกำลังดี และตัวที่อยากนำเสนอ อันนี้ไม่ใช่ ขนมบัวลอยนะ ไม่ใช่บัวลอยน้ำขิงเขาเรียกขนมโคนะฮะว่าเป็นลักษณะเหมือนประมาณขนมต้มขาวอะ ต้มขาวต้มแดงอะไรนะฮะ แต่เขาจะมีเป็นน้ำกะทิแบบข้นๆอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่แบบข้นมาก แล้วข้างในอ่ะจะเป็นมะพร้าวอันนี้คือแม่ค้าบอกนะยังไม่ได้กิน อร่อย มะพร้าวหอมมากเพราะเขาอบควันเทียนอ่ะอร่อยแล้วก็ตัวกะทิข้นมาก และอีกอย่างหนึ่ง ทับทิมกรอบจ้านี่สีไม่แดงเกินไปนะฮะแล้วเรามาชิมกันดูว่า ทับทิมเนี่ย จะอร่อยไหม ทับทิมกรอบนี่ไม่ใช่แป้งอย่างเดียวนะ เพราะว่าบางเจ้าอ่ะบางร้านอ่ะเขาจะเป็นแป้ง มาค่อยอร่อยอันเนี้ยเขาจะใส่เขาเรียก ใส่แห้วอ่ะ หรือที่เขาเรียกว่าสมหวังอ่ะ แล้วก็เขาไม่ได้น่าจะไม่ได้ใช้สีผสมอาหารเขาน่าจะใส่พวกน้ำแดงเฮลบูบอยอ่ะมันจะหอมด้วย อร่อยอร่อย เดี๋ยวไปร้านต่อไปเลยจ้า และนี่จะเป็นร้านต่อไปนะครับก็คือลอดช่องลุงดำนะครับซึ่งอยู่ไม่ห่างจากร้านป้าปางเลยเดินมากินเลยก็ได้นะครับหลังจากกินของหวานตรงนู้นแล้วขนมไทยแล้วเราก็มากินลอดช่องตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ ร้านจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วร้านนี้เลยนี่ก็คือลอดช่องลุงดำนะครับเอาลอดช่อง2แก้วครับ เดี๋ยว ทานนั่งทานนี่ได้เลยนะฮะ นี่ สามารถสั่งกลับก็ได้นะครับแล้วก็นั่งทานที่นี่ก็ได้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งทานข้างในกันและนี่ก็คือ ลอดช่องเจ้าดังนะฮะของหัวหินซึ่งเวลาใครมาหัวหินจะต้องมาสั่งกินนะเพราะว่าหอมมาก อร่อยมากบอกเลย เดินมาร้อนๆนะ กินลอดช่องแล้วแบบว่าชื่นใจอ่ะ ไปเดี๋ยวเราขอกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปนะจ๊ะ และนี่ก็คือร้าน หนึ่งในร้านดังนะครับที่เวลามาที่หัวหิน จะต้องมากินก็คือร้านข้าวเหนียวมะม่วงป้าเจือนะฮะนี่ อยู่ตรงข้ามโรงแรมฮิลตันเลยนะฮะ นี่เลย ปะฮะ
อะไรครับ
เอาข้าวเหนียวมะม่วงครับ นี่
เป็นชุดครับ
เอาเป็นชุดครับ
ชุดเดียวครับ
ชุดละเท่าไหร่ครับ120 บาท โอเค นี่เลย ร้านนี้เขาจะขายข้าวเหนียวมะม่วงทั้งปีนะฮะ
100ค่ะ
ชุดละ120นะฮะ เขาจะมีขายเป็นแบบว่าเป็นกิโลก็มีนะฮะ
เอากลับกรุงเทพก็ซื้อเป็นโลไปไม่ปอก
ยากกัน
อ๋อครับ
ไม่ปอกมะม่วงไป
ใครไม่เอาอันใหญ่
นี่
อันใหญ่มัน
นะฮะ ถ้าซื้อกลับกรุงเทพเขาก็จะแบบว่าเอาข้าวเหนียว แยกกับมะม่วงมะม่วงจะไม่ปอกไปแต่ถ้าซื้อเป็นชุดทานเลยนี่ก็นี่เลยเป็นแบบนี้เลยแล้วเขาก็จะปอกให้ นะฮะเขาบอกข้าวเหนียวที่นี่หอมมากอร่อยมากเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงู แล้วก็กะทิถึงมาก นะฮะ
หยิบข้าวเหนียว50 บาท
ถือให้น้องครับผมขอบคุณครับ
ข้าวเหนียว50 บาท
ได้แล้วนะจ๊ะ ร้าน หมดแล้ว แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยนะครับเวลาเรามาเที่ยวที่หัวหินนะฮะร้านดังร้านอร่อยก็คือร้านตะโก้เสวยเบญจพงศ์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อกันเลยจ้ะ มีตะโก้ไหมครับ บอกก่อนเลยนะว่ามาใช่ว่าจะได้นะ เพราะว่า เขาจะมีคนสั่งไว้ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าเรามาแล้วเราไม่ได้สั่งไว้ตั้งแต่แรกอาจจะไม่ได้กินนะครับแล้วก็ร้านจะเปิด8 โมง นะฮะแล้วก็เวลานั้นปุ๊บมาก่อนอาจจะร้านอาจจะยังไม่เปิด
น้องรับกี่กล่องคะได้สองกล่อง
ได้2 กล่อง
ใช่
เอาได้2 กล่องเอา2 กล่องครับ
ออเดอร์ค่ะ
เห็นไหมครับขนาดมานี่ยังได้แค่2 กล่อง ถ้าแบบว่าบางทีมาอาจจะไม่ได้เลยเพราะว่าเขาสั่งไปหมดแล้ว ครับ2 กล่องกล่องละ60 บาทนะฮะ120แต่อร่อยจริงๆบอกเลยว่าอร่อยมากชอบกินเวลามาทีไรก็ซื้อทุกทีเลย ไปจ้าได้แล้ว และร้านต่อไปนะครับก็คือ อยู่ใกล้ๆกันเลยแล้วก็บริเวณเดียวกันเลยก็คือร้านกล้วยทอดป้าเจ้นะครับซึ่งร้านนี้ก็ถือว่ากล้วยทอดอร่อยนะฮะเวลามาก็ลองมาชิมกันได้นะครับนี่ร้านอยู่ตรงนี้เลยจ้านี่ ป้าครับเอากล้วยทอดหน่อยครับนี่เลยร้านนี้เลยฮะมาทีไรต้องกินทุกทีนะฮะ ก็จะ เอากล้วยทอด
เอาเท่าไหร่คะ
เอาเพราะเอารวมๆกันนะครับ
20
20 บาท นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้ไข่นกกระทาค่ะ
ไข่นกกระทาเอา อันนี้กับอันนี้ผสมกัน นะครับ20 บาท
ค่ะ
สรุปแล้วร้านนี้ชื่อร้านอะไรอะครับ
ร้านป้าเจ๊ค่ะ
ป้าเจใช่ไหมครับผมเรียกป้าเจป้าเจอยู่แล้ว <laughs> ป้าเจป้าเจ
มันไม่พอค่ะเขาให้เขียนผิด
ป้าเจ อ๋อ
แต่ชื่อ ป้าเจ๊
ป้าเจป้าเจ อืม เวลาเรามาตรงนี้นะฮะถือว่ากล้วยทอดเจ้านี้กรอบแล้วก็อร่อยดีเนื้อไม่เละ นะครับ
40ค่ะ
ครับผม ครับ โอเคได้แล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันตรงที่เดิม เดี๋ยวเรามาลองชิม กล้วยทอดกันนะจ๊ะที่ซื้อมาร้านป้าเจ๊ป้าเจ๊ ป้าเจ๊ป้าเจ๊หรือ ป้าเจ๊ นี่อันนี้เป็น ฟักทองนะจ๊ะ อร่อยดี อร่อยดีแล้วก็ ยังไง ท้ายนี้ ถ้าชอบก็ลองตามมากินกันดูได้นะครับอยู่ที่ตรงหัวหินเนี่ยทางที่ลงเขาเรียกชายหาดหัวหินเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวทิ้งแผนที่ไว้ให้แล้วไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ